สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาครับ ก็จะมาสรุปลาวพัฒนาทุกสูตรครับ ให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งงวดประจำวันจันทร์ที่ 27 ก็ สูตร มีทั้งหมด 4 สูตร ก็สูตรที่ 1 ก็หลุดไปเรียบร้อย ก็จะมีสูตรที่2นี่ครับ มีสูตรที่ 2 3 4 ลาวพัฒนาที่ว่าตัวเลขยังเดินดีอยู่ ผมก็จะเอา 2 3 4 แล้วก็มีสูตรใหม่อีก 2 สูตร ให้ท่านได้รับชมกันอีก 2 สูตรครับ มาเริ่มจากสูตร 2 ครับ สูตร 2 งวดที่แล้วก็ตรงนี้มาหลักร้อย 6 กับ 0 สูตร 2 นี่ตัวเลขนี่ ตัวเด่นนี่ยังเดินดีอยู่ครับ ให้ท่านเอาตัวเด่นไป แล้วก็เอาไปจับคู่เอาครับ เพราะว่าบางทีผมจับคู่แล้วมันไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ แต่ตัวเด่นนะถือว่า เป็นเลขตัวเด่นตัวดีเลยครับ อย่างงวดนี้ งวดวันจันทร์ที่ 27 นี่ก็ 3 ตัวฝั่งนี้ได้ 954 นะ แล้ว 2 ตัวนี่ 9 กับ 3 2 ตัวนี่มาทุกงวดครับ เข้ามาหลายงวดแล้วครับ สำหรับสูตร 2 ถ้าท่านเห็นนี่ผมลงมาท่านก็จะรู้ ไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ ย้อนหลังเข้าไปดูได้ เลข 2 ตัวนี่มาตัวหนึ่งอยู่แล้ว นี่ครับ ไม่อยู่หลัก 10 ก็อยู่หลักร้อย ไม่อยู่หลักร้อยก็อยู่หลักหน่วย แต่ว่า 2 ตัวนี่มาตัวหนึ่งครับ แล้วฝั่งนี้ก็มาตัวหนึ่ง งวดที่แล้วก็ 2 มา ตรงนี้ก็ 0 งวดนี้มี 4 กับ 6 นี่ครับ ก็ลองจับดูครับ ฝั่งนี้งวดที่แล้วผมไม่ได้เขียนว่าหลักร้อย แต่ผมจะอยู่ฝั่งนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นหลักร้อย ก็เลยเขียนว่าให้เป็นหลักร้อย สำหรับสูตร 2 สูตรนี้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ต่อไปจะเป็นสูตร 3 ครับ สูตร 3 งวดที่แล้วนี่ ก็ยังเข้าอยู่ครับ นี่ครับ เลข 6 ตัวตรงนี้มี 2 0 110 ตรงนี้ 4 กับ 0 ก็ 0 มางวดที่แล้วมาตรงนี้ เลข 2 ตัวนี้ก็มาเหมือนกันครับ 2 ตัวนี่มาเป็นสูตรนี้ก็เป็นตัวเด่นที่เด่นเหมือนกันครับ เลขเด่น ถ้าสูตรไหนมันชนกันมันก็จะมา แต่ถ้าสูตรไหนมันไม่ชนกันแสดงว่ามันจะมาคนละตัว ให้ท่านคิดไว้แบบนี้ครับ แล้วสูตรนี้ ให้ท่านดูหลักร้อยด้วยนะ อย่างงวดนี้ ถ้าท่านจะเอาหลักร้อยให้ท่านดูเลขตรงนี้เลข4เลข0เลข2ตรงนี้เลข4มันซ้ำกันเราก็ไม่เอาเราเอาแค่402เพราะเลขมันออก20เห็นไหม2อยู่หลักร้อย งวดนี้ก็เหมือนกัน4 3 5 7ได้4ตัวเลขมาทั้ง4 3 3ก็มาหลักร้อย อันนี้90 24เอา4ตัวเหมือนกัน ก็จะมา0หลักร้อย92 46ก็9มาหลักร้อย นี่ครับ อันนี้8 9 1 3ก็3มาหลักร้อย สำหรับสูตร3ส่วน งวดใหม่ครับงวดที่27เดือน1วันจันทร์ ก็2ตัวนี้จะได้9กับ7งวดที่แล้ว4กับ0งวดนี้ได้9กับ7นี่ครับ ตรงนี้มี9กับ3ตรงนี้มี9กับ7แล้วหลักร้อย งวดนี้มันซ้ำกันตรงที่เลข9เท่ากับว่าจะได้3ตัวผมก็จะเขียนไว้ให้ฝั่งนี้ และชุด6ตัวจะอยู่ตรงนี้ งวดที่แล้วเข้า20มา110งวดนี้หลักร้อยก็จะมี971แค่นี้ครับสำหรับสูตร3สูตรนี้ ท่านสามารถหาหลักร้อยจากสูตรนี้ได้ เพราะผมแยกออกมาให้สำหรับสูตร3ต่อไปก็จะเป็นสูตร4ครับ สูตร4นี่ก็เด่นครับเนี่ย ถึงจะจับคู่ให้ไม่เข้างวดที่ผ่านมาก็ให้แค่ได้แค่02ก็ถือว่ามาทั้ง0ทั้ง2ครับ สูตรนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ครับเพราะ เลขเด่นนี่มาตลอดครับ นี่ครับงวดที่แล้วก็ให้0มา เดี๋ยวมาดูงวดใหม่ครับงวดวันที่27งวดนี้27ส่วนสูตร4สูตรนี้งวดใหม่ ได้เลข4ครับ นี่ครับ แล้วหลักร้อยอยู่ฝั่งนี้ สูตร4นี่หลักร้อยที่ผมจับออกมาให้5ตัวอย่างเงี้ย บางครั้งมาทั้งร้อยทั้ง10ครับเนี่ยครับ ให้ท่านดูสถิติก็ได้ งวดที่ผ่านมาก็0 2 4 6 8ก็มาทั้ง2ทั้ง0อันนี้ก็3กับ1มา ออก3 6 1อันนี้ก็มา0ให้เอาเลขพวกนี้ครับ มาจับกับหลักร้อยสูตรอื่นครับ เราก็มาดูตัวไหนที่มันชนกันให้เอาตัวนั้นเป็นหลักร้อย นี่ครับ งวดนี้ก็1 3 5 7 9 1 3 5 7 9ตรงนี้ได้4เลขเด่นตัวเดียวเนี่ยครับ นี่เห็นไหมเลขเด่นตัวเดียวนี่มาทุกงวดครับ อยู่หลัก10ไม่10 2ตัวล่างกับ10 2ตัวบนนะครับ งวดที่แล้ว0ก็ออก05งวดนี้ได้4อีก ไม่อยู่10ล่างก็อยู่10บนนะครับ สำหรับสูตรนี้เลข4ถ้าเรามาเทียบกับหลักร้อย971ก็จะได้9ตรงนี้ก็มี971เหมือนกันครับสำหรับสูตร4เนี่ย หลักร้อยก็จะมีเลข9เลข7เลข1นะครับที่มันชนกัน ท่านก็ลองเอาไปจับดูครับ สำหรับสูตร4สูตรนี้ ก็2 3 4ก็ สรุป ให้ท่านเสร็จเรียบร้อยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรที่งวดที่แล้วคำนวณใหม่ คือสูตรนี้ นี่ครับ งวดที่แล้ว เลขจะเป็นแนวนี้ สูตรนี้งวดแรกจะไม่เข้างวดที่2ได้2ตัวงวดที่3มา4ตัว งวดที่ผ่านมาที่ออก3205ตัวนี้ก็มา4ตัวครับมาครบ แล้วก็ได้20คือ110สูตรนี้ผมเรียกว่า110ก็ฝั่งนี้มันมาได้ทั้งหลัก10หลักร้อยครับเนี่ย งวดนี้ก็ได้268มาทั้งได้ทั้งหลักร้อยหลัก10เลข6ตัวอยู่ตรงนี้ งวดที่แล้วเลข6ตัวเข้าไปที่4ตัว6ตัวมา4ตัวถือว่าใช้ได้อยู่ครับสูตรนี้ อันนี้คืองวดใหม่ ให้ท่านดูตัวเด่นครับ อันนี้เป็นหลักร้อย971อันนี้402นี่อยู่หลักร้อย อันนี้ก็อยู่หลักร้อย เลขแถวนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับนี้ ให้ท่านจับเอาแบบนี้ สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้มีคนถามหาสูตรนี้ อันนี้สูตรใหม่งวดที่แล้วครับ งวดนี้คำนวณ อีกงวดหนึ่ง งวดประจำที่27แล้วก็ มีอีกสูตรหนึ่ง นี่เป็นสูตร ร้อยมาลัยครับ สูตรนี้ สูตรร้อยมาลัยแล้วได้เลขออกมาเป็นแบบนี้ งวดที่ผ่านมานี่ก็3ตัวบนเท่ากับมา4ตัวเหมือนกัน อันนี้ก็มา4ตัวตัวนี้2ตัว นี่ครับ งวดที่24ที่ผ่านมาก็ ตัวเลขก็มีแบบนี้2ตัวนี้ก็มาตัวหนึ่ง งวดนี้3กับ4ก็3มา3 2 2ตัวล่าง และนี่คืองวดใหม่ครับ ได้5กับ6หลักร้อยจะอยู่ฝั่งนี้ ถูกนี้ก็หลักร้อย ก็ มาทุกงวดเหมือนกันครับเนี่ย อันนี้5ตัวมาตัวหนึ่งหลักร้อย นี่ได้9ออก944อันนี้0ก็ออก086อันนี้361อันนี้ก็ได้2ที่ออก205งวดนี้มี2มี3มี6มี5มี8เลข5ตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นสูตรใหม่ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง ผมจะให้ท่านดูสูตรนี้ นี่ครับ ท่านยังไม่ต้องตัดสินใจครับท่านแคปหน้าจอไว้ดูก่อน นี่ครับ สูตรนี้ผมเรียกว่าสูตรชุด3ตัวบนเป็นสูตรใหม่ งวดนี้จะเป็นงวดที่4นี่ครับ จะได้เลขประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามัน งวดนี้มันเข้าผมจะมาบอกสูตรทีหลังครับ รับรองสูตรนี้ไม่มั่ว ไม่ได้เอาเลขมั่วมาจากไหนครับเลขที่มันออกที่ผ่านมานั่นแหละเราก็เอามาตั้ง ก็ คลิปนี้ก็มาสรุปให้ทุกสูตรครับแล้วก็สูตรใหม่2สูตรก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ